สวัสดีค่ะโกโก้นะคะ วันนี้โกโก้จะมาเปิดกล่อง PAMBOX นะคะ เป็นกล่องของเดือนมิถุนายน สองห้าห้าหก นะคะ หรือ June Box นี่เอง จริงๆจริงๆอ่ะโกโก้เปิดไปแล้วนะคะใน Facebook แล้วก็ลงบล็อกไปแล้วด้วย แต่ว่าอยากจะมาเปิดอีกทีนึง เพราะว่ากล่องเนี้ยเขาเป็นกล่องพิเศษของ PAMBOX ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ ก็เป็นกล่องผูกโบ สีชมพูแบบนี้ เปิดออกมาก็มี card นะคะ It's our birthday PAMBOX First Anniversary นะคะ ก็ PAMBOX ครบรอบ หนึ่ง ปีแล้ว เย้ ดีใจด้วย ก็หลาย ๆ Beauty Box ก็ครบรอบ หนึ่ง ปีกันแล้วนะคะ โกโก้ก็ดีใจที่ได้มาเปิดกล่องได้มาทำอะไรเกี่ยวกับ Beauty Box รู้สึกสนุก แล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่เปิดกล่องนะ เวลาไปรษณีย์มาเนี่ย โอ้โห วิ่งไปรับแล้วก็เปิดเลยนะคะ ด้านในก็มีรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีการทักทายจากคุณแปม เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยนะคะ ชิ้นแรกเป็นตัวนี้ค่ะ Clarins Body Lift Cellulite Control นะคะ ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นซอง เป็นซองรูปขวดนะคะ สีแดง ได้มาขนาด แปดมิลลิลิตร นะคะ อันนี้เป็นครีมนวดลดกระชับผิวนะคะ ลดเลือนผิวที่เป็นเปลือกส้ม มีสารสกัดจากพืชพันธุ์ธรรมชาติ สอง ตัวก็คือ Celosia และ Aquatic Mint นะคะ ขนาดจริงเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทนะคะ Clarins เขาจะมีชื่อในเรื่องของการลดนวดกระชับเซลลูไลท์นะคะ เขามีสถาบันนวดด้วยก็น่าสนมากเลย มาดูในถุงกันบ้างนะคะ ก็เป็นถุงกำมะหยี่สีดำเงาแวบเขียนว่า PAMBOX แบบนี้ เดี๋ยวขอล้วงทีละอันนะคะ อุ๊ยอันนี้หนักเลยนะคะ ทำให้กล่องหนักมากเลย อันนี้คือ TRESemme Smooth and Shine Set นะคะ เป็นเซตดูแลเส้นผมก็มีทั้งแชมพูและครีมนวดเลย TRESemme Smooth and Shine Shampoo แล้วก็ TRESemme Smooth and Shine Conditioner นะคะ ข้างในเป็นแบบนี้ ขวดสีดำนี่คือแชมพู ส่วนขวดสีขาวนี่คือ Conditioner นะคะ ได้มาอย่างละ เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็แบบเหมาะเลยแบบไปพกไปเดินทางหรือว่าไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย บางทีแชมพูที่โรงแรมเขาให้มามันก็แบบไม่ค่อยดีนะคะ อืม กลิ่นหอมดีนะคะ ขนาดจริง หกร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ควักออกมาชิ้นต่อไป นี่ค่ะ ต้องบังหน้าไว้ไม่งั้นไม่โฟกัส Product Mediheal นะคะ เอ็น เอ็ม เอฟ Aquaring Eye Fill Gel นะคะ Eye Fill Patch เป็นแผ่นแปะรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้มันจะเป็นมาสเจลน้ำนะคะ มันจะต่างจากยี่ห้ออื่นก็คือว่าพอทาลงไปไอ้พอแปะลงไปเนี่ยแผ่นเนี่ยมันจะรับความร้อนจากผิวเราแล้วมันจะค่อยๆปล่อยความชุ่มชื้นออกมาให้ผิวนะคะ เอ็น เอ็ม เอฟ เนี่ยก็คือ Natural Moisturizing Factor ค่ะ ก็คือสารที่เหมือนกับในผิวที่มีความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้ก็คือขนาดจริงเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท มีคอลลาเจน มีเซรามายด้วย น่าลองนะคะ ควักควักควัก ชิ้นถัดไปนะคะ ใครเนี่ย คุณอ้ำพัชราภานะคะ น้ำหอม Sexy Diva ค่ะ เป็นน้ำหอมของซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งกลิ่นตระกูล Oriental Floral นะคะ หอมละมุนของ Marshmallow Lemon สุดจี๊ดใน top note แล้วก็เสน่ห์พันไม้สีขาวอย่าง ติอาเร่ และการ์ดีเนีย แล้วก็ปิดท้าย base note ด้วย Amber และ Patchouli ที่เพิ่มความเย้ายวนในแบบสาวมั่นใจอย่างคุณนะคะ ขนาด หกสิบห้า มิลลิลิตร หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ได้มาขนาด หนึ่งจุดสอง มิลลิลิตร นะคะ เป็นไซส์ทดลอง เล็กๆแบบนี้ น้ำหอมไซส์ทดลองของของแบรนด์ไทยอ่ะโกโก้อยากจะให้เขาปรับปรุงเรื่องขวดปั๊มนิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นของแบรนด์นอกเนี่ยนะ ขวดเล็กๆแบบนี้มันก็เป็นฝาปั๊มใช้ง่ายอ่ะ อันนี้แบบเปิดยากแล้วก็กลัวหกอะค่ะ เปิดไม่ออกอะ <laughs> ไปลองดมดูตามร้าน Miss Perfume นะคะ มีแผ่นพับมาด้วย คุณอ้ำ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดขวดจริงนะคะ แล้วก็ top note base note เป็นกลิ่นอะไร ชิ้นสุดท้ายแล้ว อ้า ชิ้นเนี้ยกรี๊ดที่สุดเลยนะคะ คืออะไรเอ่ย NARS Sheer Glow ค่ะ เป็นรองพื้นนะคะ ยอดฮิตติดตำนาน ใครๆก็พูดถึงนะคะ จะมีเป็นรองพื้นสูตรบางเบาทำให้แต่งหน้าดูกระจ่างใสเป็นธรรมชาติ มี brightening และพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะ จะทำให้รู้สึกเป็นผิวจริงๆ ไม่เหมือนหน้ากากก็ใครๆก็พูดถึงคุณโมเมก็ใช้บ่อยนะคะ ด้านในเป็น เป็นขวดฝาดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่แต้มๆแบบนี้ ดีนะคะ ได้มาลองเพราะว่ายังไม่มีโอกาสซื้อใช้สักที เนื้อเนียนนุ่มมากเลยนะคะ อันนี้ได้มาขนาด สี่มิลลิลิตร ค่ะ อันนี้คือ ก็หมดแล้วนะคะ เดือนนี้ได้มาทั้งหมด ห้า ชิ้นนะ ชิ้นที่โกโก้ชอบที่สุดก็คือ NARS Sheer Glow นะคะ แล้วก็มีข่าวอัปเดตนิดนึงคือ PAMBOX ก็ครบ หนึ่ง ปีแล้วเนี่ย เขาก็เลย ปรับ โฉมใหม่ด้วยนะ เว็บไซต์เขาเนี่ย ตอนนี้ก็คือแบบว่าอะไรใช้แล้วถ้าเกิดว่าถูกใจเนี่ย ก็สามารถไปสั่งซื้อได้โดยตรงที่ PAMBOX Shop ได้เลยนะคะ แล้วก็ PAMBOX มีข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งที่โกโก้ชอบก็คือเขาเป็น เป็นพันธมิตรกับนิตยสาร L'Officiel อะค่ะ เวลาเขาจะมี L'Officiel Beauty Award เนี่ย สมาชิก PAMBOX เนี่ยก็จะได้ทดลองของในกล่องก่อนชาวบ้านเขาเลยนะคะ ก็ หมดแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมโกโก้แกะกล่อง PAMBOX ของเดือน June จนจบนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ มาแบบไม่เป็นทางการเลยนะวันนี้ บ๊ายบาย